ความรู้สึกช้ายูฟ่าแถลงยอมรับผิด มีเกมตัดสินผิดพลาดเกิดขึ้นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาทันทีค่ะ สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปยูฟ่าได้ออกมายอมรับว่ามีการตัดสินที่ผิดพลาดเกิดขึ้นในการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมนีเป็นเจ้าภาพ โดยหลังจากการแข่งขันปิดฉากไปนานกว่า สอง เดือน ทางยูฟ่าได้ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา พร้อมยอมรับว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นในเกมรอบก่อนรองคู่ระหว่างเยอรมนีกับสเปน มันเป็นแฮนด์บอลของมาร์ค กูรูเรยาในช่วงต่อเวลาพิเศษ มันควรเป็นจุดโทษ คณะกรรมการผู้ตัดสินของยูฟ่าแถลงหลังจากที่มีการตรวจสอบทบทวน และจัดแนวทางเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงต่อเวลาพิเศษ เมื่อจามาล มูเซียล่าดาวเตะเยอรมนียิงบอลไปโดนมือของมาร์ค กูรูเรยากองหลังสเปน แต่แอนโทนี เทเลอร์ ผู้ตัดสินชาวอังกฤษกลับปล่อยผ่าน และไม่มีการย้อนดู วี อาร์ แต่อย่างใด ซึ่งส่งผลให้ทัพกระทิงดุเป็นฝ่ายคว้าชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษ สองต่อหนึ่ง จากประตูชัยของมิเกล เมริโน ในนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า และเขี่ยทัพอินทรีเหล็กตกรอบอย่างน่าเจ็บปวด เรื่องดังกล่าวในตอนนั้นก่อให้เกิดการถกเถียงกันอย่างมากในเยอรมนี ถึงขั้นที่มีแฟนบอลจำนวน สามแสน คน ร่วมลงชื่อในออนไลน์เรียกร้องให้กลับมาแข่งขันกันใหม่ แต่สุดท้ายทางยูฟ่าก็นิ่งเฉย ก่อนที่หลังผ่านมากว่า สอง เดือน จะออกมายอมรับผิด ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ